เห็นไหม นี่ แล้วก็นั่งเก็บมะฮอกกานีนะ
นี่เราอยู่กับผลมะฮอกกานีนะเพียบเลย
ต้นเดียวเนี่ย
แค่ต้นเดียวเท่านั้น
เพิ่งเอาต้นเดียวเนี่ย
สามสิบลูกได้ ประมาณ
ยังเหลืออีก เยอะอ่ะ
เยอะเลยแหละ ต้นเดียวยังขนาดนี้เลยอ่ะ แค่เปลือกมันก็เท่าไหร่แล้ว
เนี่ย เปลือกมันนี่ ไอเนี่ยเปลือกมันนี่ เขาขายกันเท่าไหร่นะ
ชิ้นละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท ปีกเดียววะ
ปีกเดียวด้วย
กินแค่นี้นะ
เปลือก ใช่
สิบห้าบาท
ถ้าปีกใหญ่หน่อยเราก็ยี่สิบเลย
อันนี้น่าจะยี่สิบห้าบาทนะ
แล้วได้อยู่
ได้นะ ยี่สิบห้าบาท อันนี้เท่าไหร่นะ
ได้ประมาณ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นมันโพสต์อยู่
ไล่ๆกัน
สิบแปดหรือเท่าไหร่
ไล่ๆกันเลยไล่ๆ
นะ เนี่ยมะฮอกกานี
แต่นี่ทีเด็ดเลยเนี่ยเม็ด
เนี่ย เม็ดนี่นะ
ร้อยเม็ดสามร้อย
ร้อยเม็ดเท่าไหร่นะ
สามร้อย
สามร้อย
แล้วนี่กี่ร้อยกี่เม็ดแล้วก็ไม่รู้
โห เนี่ยเราเก็บนี่แบบ โห เยอะนะเนี่ย แก่นมันก็ขายได้เปลือกก็ขายได้เม็ดก็ขายได้เอาไปปลูกเองก็ได้
เม็ดอีก เงินทั้งนั้น เงิน
ไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ย
ไม่ทิ้ง มันคือเงิน
แม้แต่ใบมันนะ เอาไปที่นั่ง
ใช่เอาทำที่นั่ง
เออ
ประโยชน์ทุกส่วนเลย
เจ๋งเลยอ่ะ
ต้นมันก็ให้ร่มเงา นี่คือต้นไม้
นะ
ต้นไม้ให้ชีวิต
ไม่มีอะไรทิ้งเลยอะมะฮอกกานีอะ เห็นเขาว่าเปลือก
เพิ่งรู้เหมือน
ไอ้ต้นมันนี่
ทำเสาบ้าน
เออทำเสาบ้านได้นะ
ทำเตียงได้พี่
ใช่ไหม
เตียงมะฮอกกานี
เห็นว่ายุโรปเขานิยม
น่าจะใช่
ใช่ป่ะ
เตียงมะฮอกกานี เวลาไปถามไม้อะไรครับไม้มะฮอกกานีครับ เคยได้ยินไหมเราไปถามร้านเฟอร์
เออเคยได้ยิน
ไม้มะฮอกครับไม้มะฮอกอ๋อมะฮอกกานี
มะฮอกกานีนี่เองนะ
อืมนี่แหละผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ
เนี่ย เอาแกะดิแกะดิ
นี่นี่นี่ เม็ดมัน
ดึงอย่างนั้นนะ
เนี่ยเม็ดมันแล้วก็แกน อย่างนี้ครับ
มันก็โยนมาเก็บไว้เนี่ย
เออแล้วก็รวมไว้ตรงนั้น ตรึม
อืม แกะง่ายไหม
ได้เลยแตกแล้วไง มาแตก
เนี่ยแตกอย่างเงี้ยนะ
ตามรอยมันเลย
<laughs>
ตกสูงแกะสูง
อันนี้มันแก่แล้วไง นี่มันแก่แล้วมันจะเห็นเป็นรอย
เป็นร่องๆไอ้ตกกระทบมาสูง
เป็นเส้น เส้นออก อืมนี่เป็นเส้น
แตกเลย
มันแตก
นี่โอ้โหเม็ดนี่
แต่อันนี้นะ แต่ไอ้ที่มันกลมๆมันยังเอาไม่ได้ฮะ
ไม่แก่
ที่มันยังไม่ไม่มีร่องขึ้นนะ เนี่ยแตกเงี้ย
ใช่แล้ว แกะง่ายๆ
อืม งี้แกะแกะเลยใช่ไหมเนี่ย
แกะให้หน่อยครับ มา แกะให้ดู
แกะเลยแกะเลย
อืม
ง่ายปะล่ะ
อืมใช่แล้วนี่ สบายสบายเลย โอ้เม็ดสวยเม็ดสวยดูดิเรียง เรียงกันดีมาก เม็ดสวยมาก แกะไม่ให้มันขาด
เออสวยสวย
สวยมากสวยมาก อือหือสมบูรณ์เชียว
เราแกะอีกฝั่งเลย แบบแบบอย่าเพิ่งดึงออกอะนะ
นี่ แกนกับเม็ดมัน
นี่นะข้างในเป็นอย่างนี้นะ
มันจะเรียงเรียงอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็แกะเม็ดเอา
ใช่แล้ว แกะเอา
เออว่ะเขาท่าเขาท่า
นี่ work อยู่นะ นี่ เขาจะเรียงเรียงมาให้เลย
นี่นะ นี่คือเม็ดมันนะฮะ ข้างในมันนะ
ใช่เพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวหักดูข้างในมันนะ อ๋อ ข้างในมันก็จะเป็น อืมส่องไม่ชัดว่ะ
ให้มันจับโฟกัสหน่อย
อ๋อข้างในก็จะมีเนื้อ ขาวๆแต่ว่าส่วนนี้นี่ให้มันงอก งอกเป็นรากนะ งอกเป็นต้น
อ๋อ
เพิ่งเก็บมาสดๆนะ
จากต้น
ใหม่ๆเลย จากต้นเลยนะ
ใหม่จากต้น ว้าว
แต่กิ่งเล็กจะเปราะไปหน่อย
เหยียบไปแล้วหักไปแล้ว
กิ่งกิ่งเล็กจะเปราะไปหน่อย
เหยียบให้ดีด้วยเวลาขึ้น
แต่เนื้อด้านในเขาก็ เนี่ยเป็น สีดำ เนื้อแก่เขาเป็นสี แดงนะ
แดงเลยนี่ไง
ไม้แดงมันแดง
มองเห็นเลยที่หักเมื่อกี้
แดงเลยฮะ อ๋อเนี่ย
ชมพูแดง
เนี่ย กิ่งที่หัก
เราเมื่อกี้ก็ไปเหยียบ
ขึ้นไปสอยข้างบนมันหัก ร่วงอะดิ
ตกเกือบไปแล้ว นี่รู้ทัน อุ้ยอืมออกแล้วคุณ
อ๋ออย่างนั้นนะนะ
ทำไมอย่างนี้เลย รุนแรงรุนแรง ถึงจะล้นเอานี่
ได้ลองลองลองนับดูนะ
เออ
ลูกหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่
อ่าได้ได้ ได้กี่เม็ด
ลูกใหม่นะลูกใหม่
โอ้วันนี้ใหญ่อันนี้สามสิบเลย
สามสิบ
อันนี้สามสิบเลย
นี่ขายได้นะ Shopee ในลาซาด้าเขาขายนะ
แต่ลูก Shopee ลงอยู่ตั้งสิบห้าบาทสตาร์ท ห้ามต่ำกว่านั้นไหมขาดทุน
ชิ้นเดียวไม่ใช่เหรอ
ชิ้นเดียว ชิ้นเล็กกว่านี้ด้วย มานับกันว่าหนึ่งลูกได้กี่เม็ด
อ่าหนึ่งลูกได้กี่เม็ด
อือ
นับนับ ที่จริงก็คุ้มนะ ถ้าซื้ออ่ะ คุ้มอ่ะ
สิบสองแล้ว สิบสอง
ต้นนี้หกปีใช่ปะห้าปีหกปี
ใช่ใช่ใช่
ต้นใหญ่นะห้าปีหกปี ถ้าแต่งกิ่งแต่งอะไรอีกสักหน่อยนะ
สาม
เอาแบบด้านข้าง เอากิ่งด้านข้างออกให้มันตรงขึ้นมาอย่างเดียวอะ ต้นใหญ่ๆก็มีนะ แต่ทำเสาได้นะเสาบ้านเนี่ย
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แล้วเหลือครึ่งนึง
ยี่สิบสี่ฮะ
ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่แล้ว
ประมาณห้าสิบได้
ใช่
ห้าสิบ
ต้นหนึ่งประมาณครึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้ว
ร้อยหนึ่งสามสามร้อยบาท
ใช่
ร้อยเม็ดสามร้อยบาท
ร้อยเมตรสามร้อยยี่สิบสี่แล้ว
เม็ดละสามบาท โอ้โห นี่เม็ดละสามบาทก็ สองลูก
สามหกแล้วอะสามสิบหกแล้ว
สามหกแล้ว
สามสิบหกเมตรแล้ว สามสิบหก
ถ้าถ้าเฉลี่ยก็ สองลูกสองลูกสามร้อยบาท
ถึงห้าสิบแน่นอน ใช่สามสิบหกแล้ว
อืม
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
แต่มันก็ไม่ได้มีคนซื้อทุกวันนะ
โอ้
แต่ถ้าพูดถึงปลูกก็คุ้มอ่ะ ได้ทั้งไม้
สี่สิบเก้าแล้วอ่ะ
ได้ทั้งลูก สี่สิบเก้า
อืม ยังไม่หมดเม็ดเลย
คุ้มนะ เนี่ย ลูกลูกลูกก็ใหญ่
หกสิบนี่ต้นนี้
หกสิบ
ได้หกสิบเนี่ย
หกสิบ
หกสิบเม็ด
ถ้าขายลูกหนึ่ง
หกสิบเม็ด
ถ้าขายลูกหนึ่งลูกเนี้ยอ่ะ
ลูกละร้อยห้าสิบ ลูกหนึ่งเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ลูกเนี้ย ขายสัก ลูกละร้อยจะมีคนซื้อไหม
โอ้โห กำไรแล้ว
ร้อยยี่สิบอ่ะ
คุ้มแล้ว
ขายลูกละร้อยยี่สิบ
ปลูกปลูกได้ยังไงก็น่าจะขึ้นนะใช่ไหม
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยแต่มันขึ้นนะ
อืม
เพาะง่าย เสียบเสียบเสียบใส่ถุงได้เลยเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย กองกองไว้ก็ไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวรอมันแห้งก็มาเก็บ
ยิ่งแง่งยิ่งแกะง่ายใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่ายิ่งช่วงแห้งอ่ะมันจะแตก แตกเป็นแนวอย่างเงี้ย
งั้นแตกมันเอง
ใช่แตกของมันเอง ยิ่งช่วงมันแก่จัดอ่ะ มันแตกอยู่บนต้นอ่ะ
ร่วงเลย
โหย
มันก็ร่วงลงมาเอง
ช่วงนั้นมันเก็บ ลำบากอ่ะ
<laughs>
ปิวไง ร่วงแล้วมัน
โอ้
ปิวเก็บปิวไปเรื่อยๆ โอ้ยถุงนี้
หิ้วแทบเต็ม
เต็มถุงเนี่ย แล้วถุงนี้ไปเก็บเดี๋ยว พรุ่งนี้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 ไม่อยู่
อืม
ไว้นี่ก่อนก็ได้มันยังไม่เสีย
อืม
วันไหนว่างเข้ามา
ไอ้พวกลูกแตกๆเนี่ยน่าแกะมากเลย
เออ เนี่ยเนี่ยรูปแบบนี้
เนี่ย
แกะง่าย
<laughs>
มันแตกไง
มันแตกแล้วตกมาสูง
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ย นี่ยังนี่ยัง เออยังไม่ค่อยแตก ส่วนพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยแตก เพราะว่ามัน มันแก่แหละแต่มันยังไม่แตก
<laughs>
เพราะเรายังไม่ได้ทุบให้มันแตก
ยังไม่ได้ถูก
ถ้าจะให้มันแตก อืมกระจายกระจาย
กระจาย แข็งอยู่แข็งอยู่ แข็งอยู่
ถ้าเราจะให้มันแตกเราก็ทุบเข้าหากัน แตกวะ
แตกอยู่นะทุบแรง
ทุบเข้าหากัน เนี่ยลูกนี้ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้นะ
ๆพอได้
นี่เนี่ยก็ยังใช้ได้